จะเรามัน
สวัสดีค่ะวัน มาพบกับช่องสวรรค์กกอกนะคะ
มาดู
เรามาดูลุงจะเตรียมพื้นที่รอรับ กาแฟมาดี้พีซนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังย้ายโต๊ะ
ตกใจเขาอยู่บนนี้ เอามันตรงๆในหัวหน้า
คอยเป็นหัวหน้าคอยละเนาะบัดนี้เอ้า
หัวหน้านี่เป็นอะไรหัวหน้าเอ้ย
โอ้หัวหน้า
ทดลองเป็นยังไงหัวหน้า ปรับเปลี่ยน
ฝากช่องหน่อยนะครับ
เบิ้งมันก็ยกมือเดียวเลยมั้งนี่
ค่ะ
เดี๋ยวไปตัดออกนะ
ได้คือกัน
อันที่เส้นนะนะว่าแม่
นะ ได้คือกันเฮ้ยไปยกกันมือเดียว
โอ้ข้างหลังคุณยกมายกอยู่ยังโตเลอร์อยู่
ไม่ไหวไหน ไปกวาด
แล้วมาตอนนี้เอาตอนนี้ผู้ชาย
ยันหลังเสีย
ของขึ้นเลยแหละดิ
กำลังย้ายโต๊ะอยู่นะคะ ตอนนี้
เขาพายกของขึ้นใส่อัน รองผู้จัดการแท้
มันทำไมมันมืด
ปั๊มมาที่ปั๊มอย่างอื่นปั๊มได้แท้
ปั๊มอะไรปั๊มอย่างอื่นน่ะ
ปั๊มอย่างอื่นที่มันจะปั๊มนั่นล่ะ
เอามือเดียวเนาะ
โอ้มันก็บ่ได้แล้วมันบ่มีหมองจับ
จำ
ก็หลุดสุด
ปั๊มไม่ปั๊มจอ เจ้าเพิ่นว่าติเหลืองนะเลยเด้อ
อืม
กำลังย้ายโต๊ะต้องจัดเตรียมโต๊ะ ต้อนรับ
ใช่ครับให้เป็นอย่างนั้น
กาแฟมาดี้พีซนะคะ
แขกไปใครมานะ
แขกไปใครมาจะได้มีที่นั่งนะคะ
สะดวกสบายนะ
จัดเข้าไปแล้วก็สวยงามนะคะ
วันนี้เราก็
เข้านะคะ
ก็ดูกว้างขวางขึ้นนะคะ
พอจัดที่จะทางใหม่แล้วก็ดูกว้างขวางขึ้นนะคะ แล้วก็ เวลาใครไปใครมาก็จะนั่งง่ายขึ้นนะคะ มีที่นั่งเยอะขึ้นนะคะเนาะ
ไปปุ๊บ
เอาตัวผมมาเลย
มืดจังเลย
นั่งตรงขาเลยมั้ง ขาเลย
เอาขาให้นะเอาขา
ลุงจำลองไม่มี
ลบแม่ลุงจำลอง
ไม่มีแรง
เอามาพี่
โอ้ ลุงแรง ลุงแข็งแรงนะคะ
มันตอกซ้ำเท่าแล้ว
เขากำลังทำอะไรครับ คือปรับสถานที่ให้ดูเรียบร้อยนะครับ เพื่อให้แขกไปไทยมาได้มีที่นั่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างวันนี้ในช่วงบ่ายมาดิพีชก็จะมาที่นี่นะครับ มาดิพีชจะมานะครับ
อันนี้ไปเลย
ลุงก็จัดโต๊ะจัดเตียง สวยงามแล้วค่ะตอนนี้
ใช่แล้ว ใช่แล้วแม่ที่ไม่ ตามหาแม่
แต่ไฟบ้าคุณ
โอ้
คุณ
ระวังเริ่มมือเลงให้
โอ้แต่มาข่อยบ่ได้กันบ่เบิ่ม
โอ้ยยายจำลองนั่งได้แล้วยายจำลอง ยายจำลองนั่งได้แล้ว ยายจำลองนั่งได้แล้ว นั่งนี่แหละนี่
ให้ถืออะไร บ้านกลับมาดูเพื่อน
พามาดูลุงกันนะคะวันนี้ก็ ลุงก็จัดโต๊ะจัดเตียงไว้รอรับ ทีมงานของ กาแฟมาได้เพจนะคะ
เอาแค่ แค่มันยางได้จักหน่อยนะ คนยางได้ ไม่มีอะไร
เข้าไปในห้างนี่บอก
ครับห้าง
บอกลุงพลว่าอย่าเพิ่ง action อะไรเป็นเด็ดขาด ให้นั่งเฉยๆเดี๋ยวเสียดายช็อตเด็ดนะฮะ
เดี๋ยว ลุงพลก็ยกโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ยืนพักอยู่นะคะสั่งให้ลูกน้องเอาไม้กวาดมากวาดหน้าบ้านเลยนะคะ สั่งใครก็ไม่รู้ค่ะ
ผมนึกว่าใครยายจำลองนี่เองฮะอยู่เบื้องหน้านะครับ แต่อยู่เบื้องหลังนั้นคือ
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กด กำลังใจสวรรค์นะคะนะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวรรค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
รอมาดิพีช